ป่าคือมาแต่เช้าแท้ หึ ครูบอกให้มาแต่เช้าบ่ บ่ เพิ่นบอกให้มาแต่เช้าบ่ อ๋อลงมาแต่เช้า ห้องนี้คือน้อยแท้ซื้อ ลูกชิ้นนะครับแล้วก็ ขนมต่างๆ ไปฝากเด็กๆนะครับ อันนี้ลูกชิ้นกับเครื่องปรุงหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด กับหมู บอกขาดบ่ นั่น ก็ได้ ก็ได้ ไอ้ โทรศัพท์ ทุกคนถึงโรงเรียนบ้านนากอกเป็นที่เรียบร้อย สัมภาระบักหลาย บักหลายบักแห้ง เมืองได้ เดี๋ยวเราจะมาฝากกระเป๋าไว้ก่อนสบายดี ใส่ โอ้น้อยๆเนี่ย ฝากขึ้นมาโรงเรียนแต่เช้าแท้ มาเช้าแท้โอ้แปดโมงเช้า นาทีเลย ฝากขึ้นมาแต่เช้าแท้ หึ ครูบอกให้มาแต่เช้าบ่ บ่ เพิ่นบอกให้มาแต่เช้าบ่ อ๋อลงมาแต่เช้า ห้องนี้คือน้อยแท้ อ๋อ อ้ายเจ้าไปไส อ้ายเจ้าเด้ ฮะ อ๋อ เดี๋ยวเดี๋ยวมื้อนี้เราสิแจกฟุตบอลแล้วก็แจกอัน อันแนวกินนะครับเดี๋ยวเราสิฝากกระเป๋าไว้ในตู้เพื่อนก่อนเดี๋ยวเราจะไปซื้อเครื่องมาอันนั้นก่อนนะครับ ซื้อ ลูกชิ้นนะครับแล้วก็ ขนมต่างๆ ไปฝากเด็กๆนะครับ อันนี้ลูกชิ้นกับเครื่องปรุงหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด กับหมู บอกขาดบ่ นั่น
อุ้ยไปน้อยบัก
เท่าไหร่
หกแสนกับห้าพัน
ห้าพัน
เราซื้อไปเอาไว้ทำ
ห้าพันเจ้าก็บ่รู้ดอก
โอ้ เปล่า ลงมานะไหมไม่ได้มาบ่
อันนั้น ว่านี่เขาก็เปลี่ยนเอาอยู่เฮือนหมดเลย
อืมเงินบาทฮะ เออเออเออเอา ก็ได้
อันนั้นก็เปลี่ยนมันไปเลยก็จะขายลูกมา
บ่เห็นมันนะว่าอะไรก็บ่เห็นมันได้ ก็ไปฆ่าให้บักอันเด้ฆ่าหานี่น้องอ่ะเด้ เอาอีบันขายเครื่องแห้งข้างหาอีน้องเขาเจ้าหน้าให้ป้อนเด้มันก็ซื้อคือเดียว มันก็ซื้อคือเดียว
พอแล้ว มันเจ้าก็อยู่หาแท้เมื่อกี้นี่ฮะ เข้ามาบ่เห็นเจ้าเนาะ เอาคุณเบิดเลย เอานี่ไปอันเดียว <laughs> จบเลย เออเอาอันนึงก็ได้ ห้าสิบ พอเล็กน้อย แต่ว่าผมมีขนมเลย
ไปโรงเรียนนะมื้อนี้
แล้วก็
โลเท่าไหร่
เลี้ยงข้าวแล้วเมื่อแล้วบัดนี้
โลเท่าไหร่
อันนี้ห่อเท่าไหร่
เป็นเศร้าเก่า
เก้า ห่อแดงไม่แต่บ่มีหรอ พันโลสีแดง
อืม โอ้ย
เนาะ ไป
ห้าโลแล้วนะเขาเขียนปิดอยู่ว่าห้าโลเนี่ย
น้อยเนาะ
โลเท่าไหรจะค่าโลเท่าไหร
น้อย จากแล้วค่อยอ่านภาษาเวียดนามบอก
ค่าโลเท่าไหร
ครับ
จะเอาหมี่ไทยก็ได้ฮะสามกล่องฮะเจ้าเจ้าอันนั้นเหรอ
สี่สิบห้า
แสนสี่สิบห้านี่ฮะ อันนี้สี่สิบห้า
แสนสี่สิบห้า
แสนสี่สิบห้าอันนั้นแสนสี่สิบห้าแต่อันนี้บอกบอกคุณจักราคาบอก
ตัวนี้โอ้โห
ฮะ
ดูราคา เมียเราซื้อให้นะ
อ๋ออ๋อ ชักกะชักกะเอาแต่ขนมนี่ก็ได้
ตัวนี้บอกว่า
บ่บ่เอาดอกนะ ทำไหม
แล้ว
เออ
เจ้าที่ค่ายเขาเท่าไหร่ทางมึง
ตัวนี้เอาไปได้ตัวนี้พูดเลยตัวนี้
อ๋อเออเอากล่องนี่ก็ได้
แสนสามสิบโล ของค่ายกับแสนสามสิบหรือแสนแสนสิบ
เอาไปเลย หนึ่งสองสามสี่ห้าเจ็ด
สามแสนสองร้อย ใช่ถุงเดียวได้เนาะ
เดี๋ยวบ่มีเขาทุ่งใหญ่บ่มี
เขา
เดี๋ยว
ไม่ส่ง
เดี๋ยว
จากหกพันสามสี่ ปุ๋ยยังไงนี่ ปุ๋ยเกลือบ่ ยูเรียบ่
ปุ๋ย
ปุ๋ยยูเรียปุ๋ยเกลือปุ๋ยยูเรีย
ปุ๋ย